สวัสดีครับ ผมโมจิจากเพจเพื่อนโดรนเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เอาเครื่องขึ้นบิน ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงนี้ที่เชียงรายอากาศ ค่อนข้างหนาวนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 14-15 องศา อากาศหนาวๆแบบนี้ จะทำให้มีอาการของแบตเตอรี่ไม่ตื่นนะครับ ก็คือ บินแล้วแบตหมดไว เครื่องจะลงจอดเองนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นของผมก็คือสำหรับก้อนที่เซลล์แบตมีปัญหาหรือว่าเป็นแบตเปลี่ยนเซลล์มานะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานแล้ว 200-300 ครั้งถ้าอากาศหนาว จะเจออาการนี้ได้นะครับ เบื้องต้นผมจะใส่น้ำแค่ประมาณ 5-6 ลิตรนะครับ ในการบินเที่ยวแรกของวันนะครับผม
Enable spraying.
หลังจากเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว
Disable spraying.
เวลาจะเข้าจุดผมจะไม่โหลดแผนที่อัตโนมัตินะครับ ผมจะกดดูเซลล์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเครื่องขึ้น
Take off. Home point recorded.
ในระหว่างนี้เราก็จะดูเซลล์แบตไปด้วยนะครับ แล้วก็จะบินเข้าจุดนะครับ โดยที่ยังดูเซลล์แบตเตอรี่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มมีเซลล์แดงนะครับ แบตลูกนี้ ชาร์จเต็มมา 100% นะครับ หลังจากใกล้จุดแล้วเราถึงจะโหลดแผนที่นะครับ จากนั้นก็ถึงจะสไลด์นะครับ
Start operation.
แล้วกดมาดูแบตด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เซลล์แบตแดงมาก หลายหลายเซลล์เลย แบบนี้โอกาสที่เครื่องลงจอดมีสูงนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ อย่าละสายตาจากเครื่องนะครับ คอยฟังนะครับ สัญญาณเตือนจากรีโมทนะครับ ว่าเขาเตือนว่าไงมั่งนะครับ เราดูเซลล์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เผื่อว่ามีบางเซลล์มันวูบไปนะครับ ถ้าเห็นแบบนั้นอ่ะ เครื่อง อาจจะทรุดตัวลงนิดนึง แต่เราก็ยังจะพอประคองให้มัน ออกนอกแปลงนะครับ แล้วลงจอดนอกแปลงได้นะครับ เพื่อนนักบินหลายๆคนเจอปัญหาว่าเครื่องลงจอดเองเพราะว่าไม่ได้สังเกตเซลล์แบตเตอรี่นะครับ แบตก้อนไหนที่ว่าบิน รอบแรกของวันในตอนเช้าในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวนะครับ ควรจะใช้วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ท่านป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ พอน้ำหนักน้ำลดไปสักพัก เซลล์แบตจะเริ่มกลับคืนมานะครับแล้วอุณหภูมิของแบตเตอรี่ก็จะสูงขึ้น แบบนี้ถ้าเราชาร์จแล้วชาร์จเต็มอีกรอบแล้วกลับมาใช้เนี่ยมันก็จะเริ่มปกติแล้วนะครับ แต่ตอนที่อากาศหนาวๆแล้วเอามาใช้รอบแรกอ่ะจะมีอาการนี้แทบทุกก้อนนะครับ ยกเว้นแบตใหม่หรือแบตที่สมบูรณ์นะครับ อย่าลืมกดดูเซลล์ตลอดด้วยนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็วิธีแก้ปัญหาก็คือ ให้เอาแบตมาชาร์จที่หน้างานนะครับ จะช่วยได้นะครับเพราะว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่จะสูงกว่า 20 องศา แต่ถ้าชาร์จมาจากบ้านเนี่ยอุณหภูมิของแบตเตอรี่ จะใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกนะครับ ก็แถวนี้ 10 กว่าองศาอุณหภูมิของแบตเตอรี่ก็ พอๆกันครับ ถ้าอุณหภูมิข้างนอก 10 ถึง 12 อุณหภูมิของแบตเตอรี่ก็
Operation complete.
จะอยู่ประมาณ
Hover.
14 ถึง 15 นะครับ นี่ครับพอบินไปตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มมาที่ 27 แล้ว โอเคครับขอบินเก็บขอบงานหน่อยครับ
Enable spraying.
ตอนนี้งานแปลงแรกเสร็จแล้วนะครับ ทางภาคเหนือตอนบนหรืออีสานอาจจะเจออากาศหนาวแบบผมได้นะครับ ก็ลองดูนะครับวิธีนี้ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ขึ้นบินไปก่อนยอมเสียเวลา
Please land and refill.
กับ ก้อนแรกๆตอนเช้านะครับแต่เครื่องของท่านจะไม่เกิดเหตุนะครับ แต่ท่านไม่สนใจอะไรเลยใส่น้ำจนเต็ม แล้ว
Low battery warning.
ตั้งออโต้รูดสไลด์ขึ้นบินอย่างเดียวเนี่ยแล้วหันมาคุยกับเพื่อน หันไปอีกทีเครื่องอาจจะหายไปจากจอหรือว่าหายไป ลงกลางแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องลงจอนะครับ แบตมันจะหมดไวมากนะครับถ้าเกิดอากาศหนาวแบบนี้ นี่ขนาดว่าผมใส่น้ำแค่ 5-6 ลิตรเองนะครับ
Enter the obstacle avoidance mode.
โอเค ครับขอบคุณครับผม
Fly by the opposite direction can be lifted.